เอาละ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยแล้วกันนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับผมนี่ อันนี้ก็คือที่ล้างรถของเรานะครับผมนี่ ก็สำหรับวันนี้เดี๋ยวเราจะเอา รถปั่นนานะผมไปปั่นนาแล้วกันนะผมไปย่ำเทือกนะผมนี่รถตีดินนะผมนะเอาไปตีดินแล้วกันนะทุกคนนะห้องแอร์เย็นๆนะผมไปเดี๋ยวเราลุยกันเลยครับผมรถตีดินของน้าป๊อปนะผมนะ ก็เดี๋ยวเอาไปย่ำนาโคลนปั่นนาโคลนด้วยนะวันนี้โคลนเยอะมากครับทุกคนครับไม่รู้จะปั่นได้หรือเปล่านะเนี่ย ก็คือข้าวมันไม่เกิดครับทุกคนครับข้าวมันไม่เกิด นะในเมื่อมันไม่เกิดเราก็ต้องไถทิ้งครับทุกคนครับ แม่งโคตรเสียดายอะทุกคนโอ้โห แล้วแม่งเสียเวลาด้วยเดี๋ยวดูดิมันไม่เกิดเลยอะ มันไม่ขึ้นเอาเลยอะโอ้ อะไรของพี่แกครับเนี่ย มันไม่ขึ้นเอาซะเลยนะเนี่ยทุกคน ไม่ไหวเลยจริงๆครับแบบนี้ไม่ไหวครับโอ้โห แหมโอเคผมเดี๋ยวเราจะทำการปั่นตรงนี้แล้วกันนะทุกคนโคลนเยอะๆนี่ นะผมนะโคลนเยอะมากครับทุกคนครับโอ้โห ไปแล้วผมนะมาดูกันว่ามันจะไหวหรือเปล่านะ <laughs> มาดูว่าจะไหวหรือเปล่าแล้วกด X ก่อนกด X ก็เปิดนะผม ปื้อแล้วก็กดหมุนครับผม อ๋อไปแล้วครับผมนะครับนี่ไปแล้วครับผมไปแล้วครับไปแล้วครับ โอ้โหโคลนแม่งเยอะที่ป่าเลยอ้าวฟรีล้อครับทุกคนครับฟรีล้อครับตอนนี้ครับฟรีล้อครับ ล้อฟรีแล้วผมตอนนี้ครับนี่ไม่เสียตังค์แล้วครับตอนนี้ครับทุกคน ตอนนี้คือไม่เสียตังค์แล้วนะครับทุกคน โอ้โหมันต้องปั่นทิ้งครับทุกคนนะเพราะข้าวมันไม่ขึ้นนะทุกคนครับ ปั่นทิ้งไปเลยแล้วกันนะทุกคน โอ้ ไหวหรือเปล่าเนี่ยไหวหรือเปล่าครับเนี่ยไหวหรือเปล่าครับเนี่ย ไหวหรือเปล่าไหวหรือเปล่าครับเนี่ยเอ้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 ย <laughs> ตืดโอ้โห อะไรของพี่แกวเนี่ย ตรงนี้ถือว่าโคลนยังน้อยครับเดี๋ยวขากลับเราจะปั่นโคลนแบบเยอะๆเลยนะครับผมนะ อันนี้ก็นั่งมองข้างในนะผมจะได้แบบ เย็นสบายแล้วกันนะทุกคนนะไหนเอ้ยตรงนี้มันไม่มีโคลนเว้ยตรงนี้ไม่มีโคลนเว้ยวิ่งสบายเลยเว้ย เนี่ยเจอโคลนตรงนี้ไปหน่อยแล้วมาแล้ว <laughs> ดืดเลยครับผม แต่ก็ยังไปไหวนะเพราะว่าเป็นตีตะขาบนะครับผมนะ ไปไหวอยู่นะครับผม ขากลับตัวนี้จะเป็นยังไงวะ อ๋อปั่นโคลนออกเลยนะครับผม คือถ้าเครื่องปั่นนี่มันจะปั่นโคลนออกเลยนะครับทุกคนครับ ไม่ใช่ว่าปั่นโคลนแล้วมันจะอยู่กับที่นะปั่นมันปั่นออกเลยนะครับโคลนจะหายไปเลยอะนะครับ เฮ้ยเอียงว่ะทุกคนเอียงว่ะรถเอียงว่ะตอนนี้รถเอียงแล้ววะ เอียงว่ะเอาไปเรื่อยๆครับผมไปเรื่อยๆครับนี่ คือไปเรื่อยๆครับ ยังได้อยู่ครับผม ยังได้ครับตอนนี้ครับยังได้ครับไม่ได้ โอ้โหคนแม่งเยอะชิบหายเลย แต่ก็ยังไปได้อยู่ครับ ปั่นทิ้งเลยครับทุกคนครับเพราะว่า ข้าวมันไม่ขึ้นครับทุกคนครับเดี๋ยวผมจะปั่นอันนึงแปลงหนึ่งแล้วก็ลองทดลองทำใหม่ดู นะครับถ้ามันไม่ขึ้นอีกผมจะรี map ลบ map นี้ทิ้งใหม่แล้วก็ไปเริ่ม map ใหม่เลยแล้วกันนะทุกคนนะ เพราะว่ามันทำยากมากนะครับมันไม่ขึ้นเลยอ่ะผมไม่รู้มันเป็นไรนะครับ แต่มันมองหลังไม่เห็นเลยวะเนี่ยไอ้บ้า โหล้อฟรีแล้วผมตอนนี้ครับล้อฟรีแล้ว ไปช้าๆเรื่อยๆครับทุกคนครับ โอ้ไปแล้วครับผมไปแล้วครับเดี๋ยวเพลงไม่ตื่นเต้นใช่ไหมมันต้องเพลงมามันถึงจะ เพลงมามันถึงจะตื่นเต้นนะครับเพลงมา ผมครับตอนนี้ก็ไปแล้วครับ ไปแล้วครับตอนนี้ก็ไปแล้ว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 ตอนนี้ก็มาปั่นแล้วครับ ตอนนี้ปั่นไปได้เรื่อยๆนะครับทุกคนครับปั่นได้เรื่อยๆนะครับตอนนี้ครับตอนนี้ก็ ยังวิ่งได้อยู่ครับผมตอนนี้ยังวิ่งได้อยู่ครับ แต่ขากลับนี่คิดว่าน่าจะอืดพอสมควรนะทุกคนนะ ตอนนี้ก็ปั่นไปได้เรื่อยๆครับผมนะปั่นได้เรื่อยๆครับไปครับไปเรื่อยๆครับผมไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆครับผมนะ จวดเลยครับผมนะจวดเลยครับผม จวดเลยครับจวดครับจวดเลยครับผม โอเคครับผมเราก็จะปั่นไปได้เรื่อยๆนะครับ รถเกี่ยวรถปั่นรถตีดินปานเจริญนะทุกคนนะปานเจริญกันช่างนะทุกคนนะ ไปได้เรื่อยๆครับผมไปเรื่อยๆครับไปแล้วครับผมไปแล้วครับตอนนี้ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วไปแล้วตอนนี้ไปแล้ว เอาไปแล้วตอนนี้ โอเคครับผมตอนนี้ยังไปได้เรื่อยๆนะทุกคนนะแต่จะช้าหน่อยนะเพราะว่ามันเป็นโคลนนะครับ โอ้โคลนหนาพอสมควรเลยนะเนี่ย โคลนหนามากเลยทุกคน โอ้ถ้าเจอรถไถรถอะไรไปดิกูน่าจะอยู่สักมักเลยอะ อยู่สักมักคืออะไรวะเนี่ยไอ้บ้า อยู่สักมักคืออะไรวะเนี่ย โอ้ไปได้เรื่อยๆครับผมตอนนี้ครับโอ้โห ไปครับผมไปเรื่อยๆครับ อ่า อ่าน่าน่า อ่า โอ้โห อะไรวะพี่แกเนี่ยไปช้าชิบหายเลยเนี่ย ไปครับผมไปเรื่อยๆครับผมไปได้เรื่อยๆครับตอนนี้ครับไปเรื่อยๆครับไปครับผม ไปครับผมโอเคครับผม จวดครับผมจวดเลยครับผมจวดเลยครับจวดเลยครับอ่านอน อ่านอน เฮ้ยไปช้าจริงนะ แต่มันเป็นโคลนเนาะ ปั่นนาโคลนก็ประมาณนี้แหละทุกคนมันก็จะเหนื่อยๆช้าๆหน่อยนะครับ นี่ครับผมปั่นนาโคลนครับช้าๆเหนื่อยๆครับผมไปแล้วครับไปแล้วครับ จวดแล้วผมตอนนี้ครับจวดจวดครับทุกคนครับ ดูข้างหลังมันหมุนดิ โอ้โหสุดยอดไปเลยครับผมนะ นี่ครับผม จะจวดเลยผมนะครับจะจวดเลยครับ มาครับผมรอบที่สองครับทุกคน <laughs> รอบที่สองครับ โอ้โหแม่งเหนื่อยที่ผ่านเลยว่ะ เหนื่อยมากเลยนะเนี่ย โอ้เหนื่อยจัดครับเหนื่อยจัดเหนื่อยจัดเหนื่อยจัด เหนื่อยจัดเหนื่อยจัดเหนื่อยจัดคืออันนี้ก็ดัน control แบบสุดเลยนะทุกคนนะ ดันแบบสุดจัดประหลัดบอกเลยนะทุกคน <laughs> ขนาดประหลัดลาวยังบอกว่าสุดจัดอ่ะ โอเค จวดอะไรแล้วผม โอเคผมได้อยู่ครับผมนะ ยังพอตูไถไปได้นะครับนี่ครับ มันโคลนจัดชิบหายเลยว่ะ โคลนจัดจัดเลยนะครับทุกคนครับโอ้โหดูดิ ดูข้างหลังมันปั่นดิ โอ้ข้างหลังปั่นเลยลอยถึงกับลอยเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นถนนนะทุกคนนะ เอาปั่นถนนด้วยเอา ปั่นถนนด้วยเอา ที่จริงเขาปั่นอ้อมนะทุกคนนะเขาใช้การปั่นอ้อมเดี๋ยวผมจะปั่นอ้อมให้ดู ปั่นอ้อมก็ปั่นเหมือนเกี่ยวข้าวนะครับผมปั่นเหมือนเกี่ยวข้าวนะครับ ปั่นอ้อมนะครับผม โอ้โหไม่เดินเลยว่ะ เฮ้ยอย่าบอกว่าติดเนี่ย ยังได้อยู่ผม ติดก็ไม่ต้องกลัวแมคโครอยู่ใกล้ๆครับ กลัวอะไรครับผมเนาะ เฮ้ยเสียงเพลงแม่งดังชิบหายเลยว่า แมคโครอยู่ใกล้ๆครับไม่ต้องกลัวครับไปเรื่อยๆแล้วผมนะ จวดเลยครับผมนะจวดเลยครับ จวดเลยครับทุกคนครับจวดเลยครับ นี่ครับผมวิธีการปั่นอ้อมก็ปั่นประมาณนี้ครับ นี่ถ้ามันไม่มีคนก็จะวิ่งแบบลืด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 ประมาณนี้ทุกคน <laughs> วิ่งแบบลืดๆเลยนะครับผมนะ ถ้ามันมีโคลนนะครับผมนะโอเค ไปแล้วผม ยาวไปเลยครับผมนะครับ ตรงนี้มีโคลนอยู่แล้วโอ้โห โคลนเยอะจริงครับ โคลนเยอะมากครับทุกคนครับ ดูดิมันปั่นโคลนอะ ปั่นโคลนหายเลยนะทุกคนนะ ตีดินแบบตีสะอาดมากครับ เอาไปดิไปทำไม ห่วยขึ้นสะอาดอะ <laughs> นี่ผมก็ปั่นประมาณนี้นะทุกคนนะ โอเคอันนี้เขาเรียกปั่นอ้อมนะทุกคนนะปั่นอ้อมนะครับ แม่ไปแล้วครับผมโอ้โหไปเลยครับผมนี่ มันก็จะไปช้านิดนึงนะ แต่ก็มันจัดอะทุกคนเนอะ ดูดิ มันจัดอะครับโอ้โหปั่นโคลนเลยครับผมนะ จวดไปแล้วทุกคนนะ โอ้ มานอนนี่ จวดไปแล้วผม ลุยโคลนเลยครับ คือแบบ ถ้าเป็นรถไถนี่ผมคิดว่าน่าจะอยู่แล้วนะทุกคนนะ ใครอยากเห็นคูโบต้ามา ทำปั่นโคลนแบบนี้ก็ฝากคอมเมนต์ด้วยเลยแล้วกันนะทุกคนนะนี่ ฝากคอมเมนต์เลยแล้วกันนะทุกคนนะ โอ้แบบสุดจัดประหลัดบอกอะทุกคน สุดจัดประหลัดบอก <laughs> ไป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  เนี่ยเราก็ปล่อยมันเดินไปแล้วผมคือตอนนี้คือดันสุดเลยนะทุกคนดันแบบดันสุดเลยนะแบบ คือถามว่าสุดมากไหมก็ไม่ค่อยสุดหรอกดันแบบ ดันพอให้รถให้ไม่ให้ตัวเดินมันปั่นให้มันไปเรื่อยๆทุกคนไม่ต้องดันแบบให้มันฟรีแบบฟรีมากนะดันแบบดันไปเรื่อยๆให้มันขยับไปเรื่อยๆนะทุกคน เนี่ย คือมันโหลบมากเลยนะครับ เนี่ยแบบหนืดมากโหลบมากเลยนะทุกคน <laughs> โอ้ยตายเถอะซาร่า นี่ท่อควันของเรานะผม แหมอันนี้เป็น เฮ้ยมีเกียร์มีคันเร่งด้วยวะ <laughs> ให้ตายมีเบรกมีคลัตช์ด้วยนะเฮ้ยอะไรของมันวะเนี่ย <laughs> ทำไมถึงเป็นอย่างนี้วะเนี่ย ไปแล้วผมนะครับ เฮ้ยแล้วทำไมมันไม่ได้วะเนี่ยเดี๋ยวถอยหน่อยดิถอยหน่อยดิ ทำไมมันปั่นไม่หมดวะเนี่ย โอ้ยปั่นแนวไหนเนาะ ปั่นแนวไหนเนาะลูกพี่เนาะ เฮ้ยทำไมหยุดอย่างเงี้ยลูกพี่ โอเคยังได้อยู่ผมนะยังได้อยู่ครับ ไปเรื่อยๆครับผมนะครับ โอ้โห หมุนเลยครับผมจริงๆก็จวดเลยนะครับนี่ โอ้ แม่งเหนืดชิบหายไปอย่างช้าเลยนะผม ไปอย่างช้าเลยนะครับโอ้โห โอเคไปเรื่อยๆครับผมนะครับ แวบนี่ต้องพ่อหนุ่มคนนี้เลยครับผมนะ แวบไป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 โอ้ยหนอไปศาสตร์เนาะเฮ้ยมันไม่ช้าแล้วมันหยุดเลยเนี่ย แล้วผ่านหน้ามึงไม่มีประโยชน์อะไรเลย <laughs> ผ่านหน้ามันไม่ทำงานเลยอะทุกคนแทนที่จะช่วยกันดันโคลนเนาะ ผ่านหน้านี่นิ่งเปี้ยเลยครับ นี่ครับผมโอเคไปเรื่อยๆครับผม ปื๊บนี่ ปื๊บ เนี่ยผมหญ้าเต็มเลยครับทุกคนข้าวไม่ขึ้นเลยนะครับ ให้ตายเดี๋ยวข้าวไม่ขึ้นเลยขึ้นแต่หญ้าทั้งนั้นเลยนะทุกคน น่าจะมันบั๊กอ่ะน่าจะบั๊กอ่ะมันขึ้นแต่หญ้า ข้าวไม่ขึ้นเลยครับ ปูดไปเลยครับผม <coughs> ปานเจริญ 2020 นะทุกคนนะนี่ 2020 นะครับผมรถตีดินปานเจริญนะครับ ปานเจริญกันช่างนะไม่ใช่ปานเจริญเฉย ไปเลยครับผม โอ้โหคลิปนี้อาจจะสั้นหน่อยนะทุกคนนะ อาจจะไม่ได้ถ่ายนานนะทุกคน ทำไมรอยไอ้นี่มันเล็กจังวะเนี่ย อ๋อ เอ้ยอ๋อใหญ่อยู่ใหญ่อยู่อ๋อมันปั่นไงมันปั่นมันก็เลยเห็นรอยแค่นี้โอเค <laughs> แล้วผมนึกว่ารอยแท็กมันเล็กนะทุกคนนะโอ้โห ตกใจหมดนะครับ แหมฝั่งนู้นก็จะเป็นรถเกี่ยวข้าวนะทุกคนนะเกี่ยวข้าวที่เราเกี่ยวไว้นะครับผม คือแมปนี้ไม่ได้มาเยี่ยมชมนานมากครับทุกคนครับเพราะว่าข้าวมันบั๊กนะทุกคน บั๊กแบบแม่งบั๊กแบบ ขึ้นแต่หญ้า <laughs> ข้าวไม่ขึ้นเลยอ่ะโอ้โหทั้งที่มีแต่น้ำนะครับ ปั่นไปเลยครับผมนะ <coughs> เดี๋ยวปั่นลัดไปนี้ด้วยนะครับ ปึ๊บ โอ้โห สุดจัดประหลัดบอก โอ้โห นี่ครับผมประมาณนี้นะครับ สำหรับการลุยโคลนก็ประมาณนี้นะทุกคนนะ ก็เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวจะปิดไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะทุกคนนะเพราะว่าอันนี้ก็เป็นช่วงเช้าๆแล้วเดี๋ยวจะ ไปโรงเรียนไม่ทันกัน <laughs> นะครับผมนะ ปวดจะดูคลิปจะไปโรงเรียนไม่ทันนะครับผม เอาละผมคลิปหน้าเดี๋ยวจะมาลุยกันต่อแล้วทุกคนนะโอ้โหมันปั่นยากมากครับนะ ปั่นยากจริงนะเนี่ยโอ้ดูดิ ปั่นยากมากทุกคนครับโอ้ โอเคผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับผมบ๊ายบายครับ